เห็นคนที่เขารูปร่างใหญ่ๆอ้วนๆเนี่ยก็จะเรียกให้มายกของหนักๆเราจะคิดว่าเขาน่าจะแรงเยอะแหละเขาน่าจะแข็งแบบเขาน่าจะมีแรงแหละเพราะตัวเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคนกลุ่มเนี้ยเราจะเรียกว่าชีพังนะคะก็คือคนอ้วนที่มีระบบภายในที่พร่องจริงๆแล้วเขาไม่แข็งแรงแล้วเขาอาจจะยกของหนักได้ไม่เก่งนะคะเราเป็นคนอ้วนแต่ผิวเหลืองเลือดจางอ่ะผิวเหลืองเนี่ยเป็นการแสดงออกทางโรคของม้ามถ้าเกิดว่าม้ามอ่อนแอเนี่ยเขาจะผลิตเลือดให้เราไม่ได้ไม่ดีเราก็เลยสีผิวไม่อมชมพูนะคะก็หน้าก็จะซีดเหลือง ทีเนี้ยพอม้ามผลิตเลือดให้เราไม่ได้เรากินอาหารเข้ามาม้ามทำงานไม่ได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราอ้วนแต่ว่าอ้วนประเภทนี้คืออ้วนเหนื่อยเพราะม้ามไม่สามารถผลิตพลังชีและเลือดให้เราได้ฉะนั้นคนที่แข็งแรงจริงๆเนี่ยจะเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่อ้วนแล้วก็โรคเลือดจางสิ่งที่แนะนำให้กินนะคะอาหารที่บำรุงม้ามกระเพาะเนี่ยยังเป็นอาหารประเภทดินก็คือประเภทข้าวธัญพืชต่างๆกลุ่มนี้เอามาทานร่วมกับอาหารประเภทอื่นๆจะช่วยฟื้นฟูให้ม้ามกระเพาะมีกำลังเพราะเขามีกำลังเขาจะช่วยย่อยเผาผลาญให้เราได้ดี